บ้านบนดอยบ่มีแสงสีบ่มีทีวีบ่มีน้ำประปา <laughs> ผมหม่อมถนัดแดกนะครับ วันนี้ผมอยู่บนยอด ม่อนแจ่มนะครับ ทางขึ้นไปม่อนแจ่มนะครับตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ องศานะครับ หนาวทีเดียว ก็เย็นนะฮะ เย็นมากเลย ผมมาที่ร้าน เอ่อ อะไรวะเนี่ย อ่านไม่ออกอ่ะ ดูเอา นี่ <laughs> อ่า อ่ะ ต่อที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก เข้ามาใกล้ๆเลยครับ ผมจะมาแดกนี่ครับ สตรอเบอรี่ครับผม สตรอเบอรี่ดูสีดิ โอ้โห แดงแบบ โอ้ย น่าแดกมากแล้วข้างหลังผมเห็นไหมฮะ มันจะเป็นวิว วิวสวยทีเดียว แล้วก็มีเมฆ มีหมอก มี มีอะไรอ่ะ มี มีหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ ที่นานๆเราจะเจอทีอ่ะ นี่ผมลองแดกสตรอเบอรี่ก่อน อืม อือหือ โอ้โห อิจฉาผมแน่นอน แม่งหวานชิบหาย อืม อือหือ อร่อยว่ะ อร่อย อร่อย อร่อยเลยครับ อร่อยเลย สดสดเลยครับเนี่ย สดสดจากไร่เลยอ่ะ ไร่แถวนี้เขาปลูกกันเยอะแยะมากมายอ่ะ อืม อ่าแล้วครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือเครปฟรุตเบอร์รี่นะครับ มันผสมกันระหว่างแอปเปิลสับปะรดแล้วก็มะเขือเทศนะครับ เป็น เป็น เอ่อ ผลไม้ที่มีเฉพาะแถวๆเนี่ย เท่าที่ผมเคยเห็นเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นเลย เพิ่งมาเห็นที่นี่แหละ อือหือ รสชาติที่แม่ง มีสามอย่างรวมกัน วิธีแดกก็อย่าไปแดกใบนะครับ แดกแค่นี้พอ อืม เปรี้ยว หวาน ฝืดๆหน่อย แต่ก็ รสชาติแปลกดี แปลก แปลกของผมนี่คือ ไม่ ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยแดกผลไม้ที่มันแปลก คล้ายๆแบบนี้อ่ะ แต่เป็นผลไม้เมืองเหนือแท้ๆนะ อืม มีก้านแบบ ข้างในอ่ะ เหมือนจะเป็น เม็ดมะเขือเทศอยู่ข้างใน ไม่น่าเชื่อ ผสมกันได้ไงวะ งง ผมแดกสับปะรดต่อ แล้วก็ข้างๆแถวๆเนี้ยเขาจะปลูกไร่สตรอเบอรี่ ไร่เคปเบอรี่กัน ไร่เคปเบอรี่กันเต็มไปหมดอ่ะ แล้วก็นี่ แยมสตรอเบอรี่ของที่นี่เขาทำเองนะครับ ที่ร้านนี้เขาทำเอง ร้านนี้เขาก็จะเป็นเหมือนเป็นร้านกาแฟ ให้นั่งดื่มนั่งแดกกันได้ แล้วก็มีขนมปังให้ด้วย เดี๋ยวผมทำแดกก่อน โอ้โหสตรอเบอรี่เป็นลูกเลยอ่ะ เนื้อแบบ เนื้อแบบไม่มีปนเลย ดูนะฮะ นี่เป็นมื้อเช้าเลย อ่ะ อืม วุ้งยศ อืมย้อมเลย อร่อยอร่อยเลย ไม่เหมือนที่เรากินตาม ร้านสะดวกซื้ออะรสชาติเขาเหมือนมันเป็นธรรมชาติมาก อือหือ เคปกู๊ดเบอร์รี่เมื่อกี้ผมเรียกผิด มันคือเคปกูส เคปกูสเบอร์รี่ อืม ก็จะมีแยมด้วยเหมือนกัน โปะเลยครับ อืม สีเหลืองกับสีแดง โอ้ยอ่ะ อืม มันหยดติ๋งติ๋ง อือหือรสชาติก็แปลกไปแบบ ผมชอบสตรอเบอรี่มากกว่า อืม อร่อยนะ ชื่อร้านเนี่ยโป่งแยงเบอร์รี่ อะไรวะ วินฮิล พี่เจ้าของร้านน่ารักมากนะครับ คนที่ถ่ายนี่ก็ลูกเจ้าของร้าน <laughs> มาคนเดียวไม่เป็นไรคนไทยเขา ช่วยเหลือกันได้อยู่แล้วใช่ไหมน้องอืม อืม อยากบอกว่าสตรอเบอรี่สดมาก ไปละ เดี๋ยวขึ้นไปม่อนแจ่มกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวผม จะไปดูว่าบนนั้นมันมีอะไรมั่งอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับเข้ามาใกล้ครับ เออ ไม่ต้องไม่ต้องกลัวพี่ <laughs> ข้างหลังผมนี่เป็นทะเลหมอกนะครับมันก็ กำลังหมอกกำลังแบบสาดเข้ามาบนดอยม่อนแจ่มนี่เลยนะตอนนี้ผมอยู่บนม่อนแจ่มนะครับม่อนแจ่มเนี่ยเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งอยู่บนที่อำเภอแม่สานะ สวยมาก ตอนนี้หมอกกำลังแบบถาโถมเข้ามาหาเราอ่ะข้างหลังมันก็เลยแบบ สว่างขาวไปหมดเลยมองไม่เห็นวิวเลยข้างล่างนี่ก็จะมีทางเดินลงไป มีที่ปักเต็นท์อยู่ด้วยนะครับตามไหล่เขาลงไปอย่างเงี้ย อ่ะบนนี้เนี่ยมีนี่ให้กินสโคนนะครับเป็นขนมปังสโคน ผมพอดีผมแดกอย่างอื่นมาแล้วเดี๋ยวให้ลอง ลองดูนี่เมื่อกี้ก็ กินไอ้นี่มาแยมสตรอเบอรี่แต่บนนี้บนม่อนแจ่มเนี่ยเขาห้ามเอาอาหารเครื่องดื่มข้างนอกเข้ามานะครับเพราะเขามีขาย อืม อืม นี่ก็เป็นนมสดซินนามอนนะครับ มีฟองด้วย ร้อน อาฮะ ลวกคอเลย <laughs> วันนี้เนี่ยอากาศเย็น ก็ดูหมอกเอาแล้วกัน แม่งไม่รู้หมอกหรือเมฆเนี่ยมันปนกันไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย มองไม่เห็นข้างหลังเลย background ต่างๆอ่ะ อุ้ย เจอพระอาจารย์ อาจารย์ถ่ายถ่ายถ่ายเร็ว อาจารย์อาจารย์ ท่านอาจารย์วอวชิระนะ
บอกพระอาจารย์มาเลยบอกเราไปไหน
ท่านวอมานะครับ ท่านวอวชิระ ก็นั่งอยู่ข้างๆผม
ลงให้เย็นๆ Morning
ครับ คนไทยครับอาจารย์ครับ
มาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับอาจารย์ ครับ
อาสนะพระอาจารย์มีไหน
อ่าพระอาจารย์วอก็มานะครับ ก็โชคดีมากเลยได้เจอท่านนะครับ ได้กราบท่านแหละตัวจริงๆ ก็ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งที่เที่ยวของ ของของเชียงใหม่ที่กำลังดังนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอีกม่อนหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวตามมาดูแล้วกันว่าอีกม่อนหนึ่งมีอะไรแต่วันนี้บอกเลยว่าเขาจัดสวนจัดอะไรได้สวยมาก อ่า ระหว่างทางลง ที่เดินมาจากรีสอร์ทม่อนแจ่มนะครับ ก็เจอผลไม้ นี่เป็นพริกหวานนะครับ เฮ้ย ใหญ่มากอ่ะ พริกหวานที่เราเคยเห็นแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นลูกท้อนะครับ ท้อ ใช่ไหม
จะเป็นลูกพับ
ท้อ ลูกพลับ เอ้า เฮ้ย พี่เขาบอกลูกพลับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกท้อนะ ผมมั่วครับ แล้วอันนี้ลูกอะไรพี่
เสียงท้อค่ะ
เสียงท้อ อืม อันนี้มะระแน่นอน
ค่ะนี่มะละหวาน
มะระหวาน มันหวานจริงๆเหรอ เหรอ อันนี้ก็ผักกาดขาว นี่อโวคาโดป่ะ
ใช่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อย อโวคาโดนี่มันแดกไงครับ มันต้องผ่าแดกหรือว่าไง ผ่ากินเหรอ
ค่ะ
ให้ผ่าให้ให้กินหน่อย นี่กินได้ยังอันเนี้ย
กินได้แล้วแต่ว่ามันไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรแต่มันมัน
มันต้องจิ้มน้ำตาลเหรอ
ค่ะ
ไม่เป็นไรผมผมซื้อลูกหนึ่ง พี่ผ่าให้กินหน่อย ลูกลูกนู้นดีกว่า ผมอยากกิน รสชาติเป็นไง อันนี้เผือก นี่นะครับผลไอ้พวกผักผลไม้ที่เขาเก็บ กันบนแถวเนี้ยโหดูหน้าแดงหน้าชมพูเลยอะ <laughs> ขี้อายอะสงสัยอายพี่เขา
เอาไหม
อ่ะเอาครับ เอา
ผ่าเลย
ผ่าเลย แดกเลย นี่ วิธีการผ่านะครับ อะโวคาโดบนดอย ทำไมดอยเขาไม่เรียกดอยทำไมเขาเรียกม่อนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน พี่อยู่ที่นี่นานยัง ตั้งแต่เกิด
นานแล้วค่ะ
ภาษาเหนือเรียกดอย แล้วม่อนอ่ะ ม่อนอ่ะ อ๋อ เป็นม่อนก็คือจะจะเตี้ยกว่าดอย
ดูก่อน
อ๋อคำเดียวกันไหนแกะดิ พี่แกะ นี่ แล้วกินตรงไหนอ่ะ
กินเนื้อมันค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
ดูดูข้างในหน่อย ข้างในมันก็จะเป็นเม็ดเนี่ย เม็ดกินได้ไหม
ค่ะ เม็ดกินไม่ได้ค่ะเอาไปปลูกนี่ได้อยู่
กินไม่ได้กินเนื้อมันนะครับ อะโวคาโด เปลือกกินได้ไหม
เปลือกไม่กินค่ะกินแค่นี้ค่ะ
หืมมันฝาดจังอะ
ฝาด
ฝาดไหม
ไม่ไม่ฝาดค่ะ
รสชาติมันจะเป็นไง
รสชาติมันจะจืดๆเออมันมันจืดๆแค่นั้นแหละ
เออจะจืดนั่นแหละมันๆอ่ะ อืม
มันไม่ฝาด
อืมอืมแดกทีไรหกใส่เสื้อทุกเท อืม อืม
แต่ว่าถ้ามีน้ำตาลใส่น้ำตาลเข้าไป
ก็ ก็แปลกเลย มันมันเลยมันเลยลูกเท่าไหร่ครับ
สิบห้าบาทค่ะ
สิบห้าบาทเหรอ ไอ้นี่ผมอยากกินอันนี้ด้วย พี่ปอกให้กินหน่อย นี่ลูกอะไรนะ
เจียงท้อค่ะ
เจียงท้ออ่ะ เฮ้ยอโวคาโดมันว่ะทีแรกกินไปนึกว่ามันฝาดแต่มันไม่ฝาดอะ มันมันเลยอะมันแบบ มันมันอร่อยอะ เซียงท้อ ต่อไปเซียงท้อ นี่ชั่งกิโลด้วย มือสั่นอะ <laughs> เมื่อกี้ไปเล่นในล้อเลื่อนล้อเลื่อนไม้มา นี่ครับปอก ให้ผมแดก ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ขายของขายอะไรกันเต็มเลยเหมือนตลาดเลยฮะแต่เป็นพวกคนชาวเขาชาวดอยชาวม่อนเนี่ยเขาก็จะมา ขายกันก็มีมะเขือเทศมี เครป เครป เคปกู๊ดเบอร์รี่เออนี่เรียกถูกแล้ว อ่ะแค่นั้นแหละมาเลย เสียงท้อครับเสียงท้อบนม่อนแจ่ม อุ้ยทำไมมือสั่นนะมือผมอะ <laughs> อะไรเนี่ยจะอายไปไหนหน้าแดงเลย <laughs> มา อืม รสชาติคล้ายๆมันเทศอะ ใช่ไหม
มัน
อืมก็แปลกดีอ่ะ อืม แบบนี้ต้องกินกับน้ำตาลป่ะ
ไม่ต้องกินแล้วค่ะ
อืมกินอย่างนี้เลย
แต่ว่าลูกนี้ยังยังไม่ได้สุกดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันสุกๆนี่มันจะเละๆแต่หวานกว่านี้
อ้าว ยังไม่สุกดีเท่าไหร่เราก็กินได้มันก็เหมือนมันไม่สุกเท่าไหร่เท่าไหร่เลย
กินได้ ค่ะ
อืมมาโอเคครับพี่ หาน้ำแดกก่อนแม่งติดคอ แค่นี้นะครับเท่าไหร่พี่ลูกเท่าไหร่อันนี้
เป็น ยี่สิบเป็นสามสิบห้าบาทค่ะ
อันนี้ยี่สิบบาท
ค่ะ
เสียงท้อแพงกว่านี่ขายโลเท่าไหร่
โลหกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้า แล้วอะโวคาโดอ่ะ
โลละห้าสิบ
ห้าสิบอืมถือว่าไม่แพงครับสวัสดีครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เคี้ยวเนี่ยติดฟันอยู่เนี่ย อะคาเดเมีย <laughs> ถั่วถั่ว อร่อย อีกจุดหนึ่งนะฮะข้างหลัง สวยชิบหายขึ้นมาบนนี้ก็มีรีสอร์ทเนี่ยรีสอร์ทเห็นไหมก็เป็นรีสอร์ทใหม่ๆเยอะเลยแถวนี้นะครับข้างหลังก็แบบโอ้โห วิวเหลือแดก ก็พืชผักขั้นบันไดก็มีตามตามเหมือนเดิมนะครับ แต่ข้างหลังที่มองไปเนี่ย เป็นเนินเป็นอะไรเงี้ยโหมันเป็น slope มันเป็นแบบ ซ้อนเขาเขาซ้อนเขาแล้วก็เมฆเนี่ยติด ภูเขาเลยอ่ะคิดดูดิมันสุดยอดแค่ไหน รีบมาเที่ยวเลยนะครับรีบมาเที่ยวเลยเชียงใหม่ แถวแถวม่อนต่างๆถามว่าถ้าจะเอาธรรมชาติจริงๆอ่ะแถวนี้แทบไม่เหลือแล้ว ผมบอกให้นี่ นั่นที่เราเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่ที่นิ้วผมเลย นั่นคือม่อนแจ่มนะครับ ที่ผมลงมาเมื่อกี้นี้ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ไหนไม่รู้เห็นมีรีสอร์ทรีสอร์ทหนึ่งชื่ออะไรย่าๆไม่รู้อ่ะเขาว่ามันสวยแล้วมันเพิ่งเปิดใหม่ เดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูเดี๋ยวตามไปดูเฮ้ยแอบเห็นโอ้โหมีทานตะวันด้วยเป็นไง <laughs> มีทานตะวันด้วยโอ้ที่นี่เขาเริ่มพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ก็คนก็มาเยอะแล้วก็เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรเด็ดอีก อ่าผมมาถึงอีกที่หนึ่งนะครับเป็น ที่เที่ยวเป็นที่จุดชมวิวดีกว่าเพราะว่ามันไม่มันก็เหมาะสำหรับการที่เรามาถ่ายลงถ่ายรูปเซลฟี่อะไรกันตรงนี้นะฮะก็คือข้างหลังผมเนี่ย เป็นหมู่บ้านแม่คินะครับข้างหลังนะ ก็เป็นม่อนต่างๆนะครับอยู่แถวเนี้ยเต็มไปหมดเลย ที่เห็นเห็นกันนะฮะแต่ละม่อนแต่ละที่เนี่ยเยอะแยะมากมายเอกลักษณ์ของคนแถวนี้เนี่ยก็คือการปลูกปลูกผักขั้นบันได ปลูกพืชอะไรพวกนี้ขั้นบันไดเฮ้ยมือสั่น <laughs> นะฮะก็คือนี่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 ขั้นบันไดนี่ที่เห็นนี่ข้างหลังผมนี่เลยนะฮะ ผมไม่ได้ยืนเหยียบเขานะ เดี๋ยวให้ดู ไม่ได้เหยียบนะครับไม่ได้เหยียบไม่ได้เหยียบแปลงผักเขานะที่ชาวบ้านเขาปลูกไว้นะครับข้างหลังก็จะเป็นพวกหมอกควัน หมอกหมอกมากกว่าไม่ใช่ควัน หมอกเต็มไปหมดเลยครับตอนนี้ก็เวลาเที่ยงแล้วนะก็หมอกยังปกคลุมเพียบไปหมด ดูข้างหลังแล้วกันสวย อากาศเย็นนะฮะเย็นเกือบตลอดเวลาเลยที่ผมมาเนี่ย บรรยากาศดีทีเดียวคนเดียวก็เที่ยวได้นะครับหม่อมถนัดแดกนะครับใครอย่าลืมเข้ากลุ่ม เอฟ ซี หม่อมถนัดแดกนะครับผมจะพาไปเที่ยวแล้วก็พาไปแดกทุกที่นะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศนะครับ รอชมกันแล้วกันนะครับก็มี มีอะไรดีๆแนะนำก็แนะนำกันมาได้นะครับเดี๋ยวผมไปต่ออีกม่อนหนึ่งนะครับสวัสดีครับมามาให้ดูหมอกเล่นๆให้แอบอิจฉานะครับสวัสดีครับ